หมีตัวจริงๆ
ไอดอลคนดัง
น้องหมีเนย
ใช
นะตอนนี้น้องหมีน้องหมีเนยดังมากๆคุณผู้ชมครับดังถึงขั้นมีโจรเอาภาพของน้องไปตั้งเป็นโปรไฟล์แล้วก็หลอกให้เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า
่
สิบแปด ปีถ่ายภาพโป๊เปลือยส่งมา
อุ๊ย
ต้องบอกก่อนว่านี่คือของปลอมนะครับ
อันตรายมากนะ
เอาภาพของน้องหมีเนยไปใช้นะครับข่มขู่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถ่ายคลิปอนาจารล่าสุดผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีแจ้งความที่สภ.เมืองจันทร์ครับแล้วก็นำมาสู่การอนุมัติออกหมายจับ
อืม
คุมตัวมาได้แล้วครับชื่อว่านายสุรพงษ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีจับได้คาบ้านพักที่จังหวัดระยองครับนี่นาทีที่ไปควบคุมตัวค้นดูในมือถือมีภาพลามกอนาจารเพียบเลย
อุ๊ย ไปหลอกมาจากเด็ก ๆ
แล้วเด็กห้าคนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้งหมดในเบื้องต้นผู้ต้องหาเขาสารภาพว่าทำมาหลายปีแล้วแล้วก็ไปอ้างกับเด็กๆว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่จริงๆอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
อืม
มักจะเลือกผู้เสียหายที่เป็นเด็กเจอกันในเกมบ้างแหละจนเด็กเขาเชื่อใจไว้ใจก็ชักชวนให้ถ่ายคลิปโป๊ส่งมาถ้าส่งมาปุ๊บแลกกับเกมหรือว่าของรางวัลในเกม
ค่ะ
ถ้าใครไม่ทำตามก็จะข่มขู่เอาภาพเก่าหรือว่าคลิปที่เคยส่งมาก่อนหน้าจะเอาไปประจาน
อ๋อ
เด็กหลายคนก็เลยต้องถ่ายแล้วก็ส่งให้ดูถ่ายแล้วก็ส่งให้ดู
อื ม
นะครับส่วนรูปที่เขาได้มาคลิปที่เขาได้มาเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียว
ค่ะ
ไม่ได้ส่งต่อให้ใครไม่ได้ไปขายนะครับแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะตอนนี้มีเหยื่อมากกว่าห้าคนแล้วตอนนี้ยึดโทรศัพท์มือถือไปขยายผลดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ประสานไปยังเจ้าของลิขสิทธิ์น้องหมีเนยด้วย
เออ นั่นสิ เพราะมันเสีย เสียหายนะ
เออตอนนี้น้องก็เป็นคนดังอยู่เอาภาพเขามาใช้แบบนี้ถ้าเจ้าของลิขสิทธิ์น้องหมีเนยจะแจ้งเอาผิดกับผู้ต้องหาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้รับคำตอบนะครับเบื้องต้นแจ้งข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารแล้วก็ข่มขืนใจผู้อื่นฝากเตือนไปถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยตอนนี้สื่อออนไลน์มันเข้าถึงง่ายมากๆ
คืออย่าไปเชื่อนะคะ เนี่ยเห็นไหม ดูใส ๆ แบ๊ว ๆ น่ารัก เอาน้องหมีเนยมาอ้างมาตั้งเป็นโพรไฟล์แบบเนี้ยแต่จริง
ครับ
ๆ นี่ โอ้โฮ คือ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเลยอะนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองฝากดูแลด้วยนะคะ